สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนจีเอฟและเพื่อนๆแฟนคิมิสึโนะยาบะทุกคนด้วยนะครับผมแกะโชว์ช้าเกินรอเราใน อี พี นี้จะมาทำการแกะซาบิโตะและมาโคโมะนั่นเองครับทุกคน แกะดีเลยไปเป็นเดือนเลย ใหญ่มากโคตรดีอะทุกหน้ามันดูเออนะหน้าตาโรคจิตจ้าโตอีสานคุรนแม่งเท่จัด โอเคครับทุกคนในที่สุดวันนี้ผมก็ได้เลิกแกะพี่น้องสองคนนี้สักทีนะครับผมมาโคโตะกับมาโค มาโคโมะกับซาบิโตะโอ้ยชื่อมึง <laughs> โอเคครับผมก็สองตัวนี้เป็นสองตัวที่ผมอยากแกะมานานสักพักแล้วแต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าเออแกะตัวนู้นก่อนแกะตัวนี้ก่อนก็เลยโอเคเอาเอาก่อนละกัน <laughs> ก็เลยสุดท้ายกว่าจะได้แกะสองตัวนี้ก็เนี่ยปามาเดือนนี้อธิบาย <laughs> ก็ต้องบอกก่อนว่าสองตัวนี้เป็นตัวละครที่ออกมาในช่วงแรกๆที่ทันจิโร่ฝึกฝึกวิชาดาบนะครับผมก็น่าจะออกมาตอนที่ทันจิโร่ต้องฟันหินให้ขาดนะครับผมก็นั่นแหละสองตัวนี้ก็ออกมาในช่วงเวลานั้นนะครับผมออกมาในรูปแบบของวิญญาณด้วยนะ <laughs> แต่ว่าเป็นวิญญาณที่กูตอนแรกก็คิดเอ้ยเชี่ยต้องเป็นเพื่อนกันแน่ๆเลยแววมาอ๋อเป็นวิญญาณ <laughs> แม่งเอ้ยโอเคนะครับก็สองพี่น้องคู่นี้จะแกะตัวไหนก่อนดีทุกคนหรือว่าจะโยนหัวก้อยเหมือนที่เราเคยทำมาเป็นประเพณีตลอดมานะครับผมมาโยนนี้ก็ได้นี่นะครับผมอันนี้เป็นหัวแล้วก็อันนี้เป็นก้อยนะครับอ่าซาบิโตะเป็นก้อยนะครับส่วนมาโคโตะมาโคโมะโอ้ยมาโคโมะเป็นหัวนะครับผมหนึ่งหนึ่งสองสามฟึบ นี่แล้วปิวไปนู่นด้วยนะครับผม ปั๊บเป็นมาโคโมะนะครับผมโอเคมาดูตัวกล่องมาโคโมะกันก่อนนะครับผมก็ตัวกล่องก็จะประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นหน้ามาโคโมะนี่เป็นสีธรรมดาเนาะเออสีธรรมดานะครับผมข้างหลังก็จะเขียนชงเขียนชื่อนะครับผมนี่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะจ๊ะโอเคมาแกะกล่องดูข้างในกันดีกว่านะครับผมข้างในนะครับผมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมมีหัวมาโคโมะนะครับผมแล้วก็ตัวนะครับผมแล้วก็ฐานนั่นเองนะครับมาแกะครับมาดูหัวมาโคโมะกันก่อนนะครับผมก็จะมีหน้ากากคุ้มภัยนะครับผมจิ้งจอกแล้วก็มีลายดอกข้างๆนะครับผม แล้วก็ดวงตาคิ้วคิ้วปากเปิดแก้มนะครับแก้มตรงนี้ของมาโคโมะจะเลอะนิดหน่อยผมไม่รู้ว่าเลอะอะไรมานะครับแกะห่อมันก็เป็นแบบนี้เลยนะครับหูนะจ๊ะ หูอ่าผมเผมสีดำโอเค ไม่มีอะไรนะครับผมมาแล้วก็เสียบกับตัวเลยแล้วกันนะ เอ่อมันต้องจับผมเหรอไม่ต้องจับเลยเนาะอ๋อต้องเอาออกมาอย่างนี้ปึ๊บ อ่า ผมต้องอยู่ข้างล่างมับเขาให้นะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นเสื้อเอ่อเขาเรียกว่าชุด ชุดอะไรยูกาตะ ชุดนี้เขาเรียกชุดอะไรนะมันมันมันเป็นชุดแบบเอ่อ ยังไงอ่ะมัน เรียกไม่ถูกเหมือนกันใครใครรู้ด้วยนะชุดชุดแบบเนี้ยมันมันไม่ใช่กิโมโนใช่ไหมกิโมโนต้องยาวๆใช่ไหมหรือว่ากิโมโนอันนี้ก็เรียกว่ากิโมโนหรือยูกะตะหรืออะไรใครเรียกถูก อธิบายให้ผมเลยผมไม่ไม่ค่อยเข้าใจจริง <laughs> โอเคครับผมก็มาดูที่ชุดกันนะครับก็จะเป็นลาย ดอกซากุระเหรอใช่ไหมดอกซากุระใช่ไหมอ่านี่กูก็ไม่รู้เรื่องดอกไม้อีกอ่ะดอกซากุระหรือเปล่าหรือว่าดอกบ๊วยอ่ะน่าจะซากุระนะสวยนะเป็นสีกลีบๆอย่างนี้น่าจะเป็นซากุระมั้ง <laughs> โอเคใครที่รู้ก็มีความรู้บอกเลยแล้วกันนะครับผมนี่ อืมสวยทุกคนสวยแล้วก็กระโปรง อ๋อโอเค โอเคครับผม จะ <laughs> เป็นสีดำนะโอเคนะครับผมโอเค ก็ฐานก็จะเป็นสีดำปกติเหมือนกับเอ่อทั่วๆไปนะครับผมเสียบถูกด้านไหมเนี่ยอ๋อ อ๋อต้องด้านนี้นะครับผมน่า ฮึบ เฮ้ยคือ เซตของไอ ของของคิมิสึเนี่ยผมรู้สึกว่า ต่อให้แม่งไม่มีอะไรอ่ะมันมันมันก็ดูสวยกูก็งงเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าบางตัวที่มันมีดาบอ่ะก็ก็ก็รู้สึกอยากให้มันพกดาบแต่ว่าก็ต้องเข้าใจว่าตัวของโอบิโตะเอ้ยไม่ใช่โอบิโตะโอโอบาไน <laughs> เหี้ยแม่งเอ้ยโอบาไนนะครับผมมันก็จะเป็นอ่ามันจะเป็นดาบที่เก็บไว้ในเสื้อเพราะฉะนั้นเราจะเห็นตัวของโอบาไนไม่ได้พกดาบออกมาแต่ว่าน่าจะเอาดาบออกมาน่าจะตอนที่ต้องใช้น่าจะน่าจะเอาดาบออกมาน่าจะเป็นตอนที่แบบซีซั่นสามซีซั่นสี่อ่ะซีซั่นประมาณอ่ะซีซั่นสี่มั้งที่จะแบบน่าน่าจะได้แบบโชว์ skill ของโอบาไนนะครับผมต่อมาก็จะเป็นซาบิโตะนะครับผมโอ้ยแม่งเอ้ยอาบิโตะอาบุโตะซุบุโตะอะไรก็ไม่ตบไปหมดแล้วกูปวดหัวไปหมดแล้วล่ะโอ้ <laughs> ชื่อเขียนชื่อมันได้ไหม <laughs> เออนะครับผมซาบิโตะนะครับผมก็จะเป็นรูปหน้าซาบิโตะแล้วก็จะเป็นเสื้อที่เป็นลายกึ่งหนึ่งของกิยูนะครับผมกึ่งหนึ่งเอ่อกิยูเสื้อของเขาจะเป็นลายของกิโมโนของพี่สาวแล้วก็เป็นอีกครึ่งหนึ่งเป็นลายครึ่งหนึ่งเป็นของเพื่อนรักของเขานั่นก็คือซาบิโตะนั่นเองนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าซาบิโตะครึ่งหนึ่งเนี่ยของกิยูจะเป็นเสื้อลายนี้นะครับผมโอเคก็นี่นะครับมีหน้ากากมีดาบมีเดือมมีดาบนะครับผมนี่ก็จะเป็นลายรองเท้าของซาบิโตะด้วยเนาะเออ เอาว่า โคตรที่ซาบิโตะนะครับผมนะ ถูกต้องตามลิขสิทธิ์นะครับไอ้เจ็ดสิบแปดนี่คือเอ่อกงล้อมหัศจรรย์ที่ที่ผมขี้เกียจเล่นแล้ว <laughs> ถ่ายอยู่สามสี่คลิปไม่เยอะเลยขี้เกียจ <laughs> โอเคครับมาแกะกันเลยดีกว่ามากนะครับผมก็จะมีหัวซาบิโตะนะครับผมแล้วก็ชุดทั้งตัวของซาบิโตะเลยทั้งตัวเลยนะ <laughs> แล้วก็จะมีฐานนะครับผมแล้วก็จะเป็นดาบของซาบิโตะที่เอาไว้เสียบกับตรงนี้นะครับผมมาแกะแป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมชอบตรงอย่างน้อยเขาก็มีการพัฒนาโดยการแยกออกมาเป็นเสียบแบบนี้นะครับไม่ใช่ปล่อยให้ดาบงองอเหมือนกับพวกทันจิโร่อะไรแบบนั้นน่ะอย่างนั้นน่ะนะครับผม <laughs> หงุดหงิดนิดหน่อยนะเดี๋ยวแกะแป๊บนึง ทุกคนพอแกะออกมาซึ่งถามว่ามันงอไหมก็ ก็ยังงออยู่ดีว่ะ <laughs> ด้วยความที่ว่าเขาเอาไปแบบว่าแพ็คแพ็คใส่กระดาษก็จริงนะ แต่ว่าก็ยังแบบ นะ เออ แต่ก็ยังมีความพยายามที่จะทำให้มันไม่งอ ก็ถือก็ถือว่ามีความพยายาม โอเค ก็ถือว่ามีความพยายามนะครับผม แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายนะ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับทุกคน นี่ลายดาบของซาบิโตะเป็นเหลี่ยมๆนะครับผม โอเค มาเสียบก่อนแล้วกันนะ ของซาบิโตะฟึบแหมถูกด้านหรอวะ น่าจะถูก <laughs> โอเคครับผม ต่อมาเป็นแล้วกูจะทำไงเนี่ยเอาอย่างนี้ ต่อมาเป็นหัวของซาบิโตะนะครับผม ดวงตาสวยมากนะ ซาบิโตะเป็นดวงตาที่แบบเท่ว่ะ ผมชอบนะ เยโด แล้วก็รอยแผลเป็นข้างขวานะครับ อืมมันจะมีขีดขีดนิดหน่อยนะ อืม มันชัดเกินไป แต่ของของ มาโคโตะไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับผม อืม มาโคโมะไม่ใช่มาโคโตะมาโคโมะเนี่ยเขินเลยทีนี้ เสียงเหินเลยทุกคน เออ เห็นแบบหัวของซาบิโตะแล้วเหมือนหิวขนมมันเลย <laughs> เหมือนขนมคาราเบลอะไรติบัว เหมือนปะทุกคนคิดว่าเหมือนปะ เหมือนคอมเมนต์มาหน่อยดิว่ามันเอ้ยเฮ้ยหัวหัวซาบิโตะมันเหมือนขนมอะไรสักอย่างแล้วมันเคลือบไอ้เคลือบขนมสตรอเคลือบซอสสตรอเบอรี่ไว้อะ <laughs> ยิ้มเหมือนปะเออ เสื้อนะครับ อุ้ย เสื้อสวยผมชอบมาก ลายเสื้อสวยมากนะครับผม แล้วก็ลงสีดีพอสมควรเลยนะครับผม ลงสีดีพอสมควรเลย จะมีนิดหน่อย นิดหน่อย นิดเดียวเท่านั้นนะครับผม ต่อมาก็เป็นหน้ากากคลุมภัยนะครับผม นี่ ก็จะเป็นลายบากของซาบิโตะแบบนี้นะครับผม ลายบากที่หน้านะ แล้วก็ตัวรองเท้าของซาบิโตะนะครับ เป็นแบบนี้ อืม นี่ตัวคุ้มขาของซาบิโตะก็เป็นลายเดียวกันกับเสื้อเลยนะครับผม ดาบของซาบิโตะก็มีความ ผมก็รู้สึกว่ามีมีความแบบ ถ้าดูอย่างนี้ไม่เท่าไหร่นะ ดูอย่างนี้ไม่เท่าไหร่ ก็จะมีความเอียงนิดหน่อย เอียงนิดเดียวเท่านั้นนะครับผม แต่ว่าก็ยังรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย เพราะว่ามันเอียงอะเนาะ การที่แบบซื้อของมาแล้วมันแบบ มันเอียงอะมันก็จะมีความรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อยนะครับผม แต่ถามว่าสวยไหมซาบิโตะสวยนะครับผม เมื่อกี้ผมให้ดูรองเท้าน้องไปยัง เนาะ เอ่อลงสีไม่ไม่ ไม่ได้แย่ แต่ก็มันก็ยังมีแบบ นิดหน่อยนะครับผมนิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะถือว่าให้อภัยได้นะครับผมมาสำหรับสองพี่น้องคู่นี้นะครับผมทำไมกูกล้องกูเอียงไปเรื่อยๆ <laughs> กูชนเหรอเมื่อกี้โอเคสำหรับสองพี่น้องคู่นี้นะครับผมผมให้อยู่ในระดับ เอ่อ Triple S แล้วกันทุกคน เพราะว่าอยากผมอยากจะบอกว่าผมชอบหน้ากากคลุมภัยมากมันมันเท่มันเท่แล้วก็ตัวของมาโคโมะเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ แต่ว่าเสื้อผ้าที่เขาใส่ลายสวยมาก แล้วก็ดวงตาแล้วก็กับตัวเอ่ออ่าเรียกว่าอะไรนะหน้ากากคลุมภัยนี่คือแบบดีจัดๆนะครับ อันนี้คือ very good นะครับ ส่วนซาบิโตะอาจจะไม่ชอบตรงแค่ดาบเท่านั้นที่มันเบี้ยวนิดหน่อย มันเอียง มันเอียงแบบก็น่าหงุดหงิดอยู่ แต่ว่าถามว่าใช้ได้ไหมก็ก็ถือว่าให้อภัยเขาในฐานะที่เขาแบบพยายามที่จะไม่ทำให้ตัวดาบงอนะครับ แต่ว่า ก็ก็ดีแล้วที่มันงอแค่ไอตัวหัวดาบไม่ได้งอทั้งตัวดาบนะครับ อย่าทำเหมือนแบบดิมูรูที่งอทั้งดาบแล้วแม่งแบบจับทรงยากชิบหายนะครับผมโอเค ก็สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe พี่ด้วยนะครับผมเป็นไงสองตัวนี้ผมว่า แจ่มๆนะใครที่แบบอยากหาเก็บสองตัวนี้ต้องต้องเก็บอ่ะเพราะรู้สึกว่าไต้หวันสองตัวนี้ไม่มีขายแล้วนะครับผมตามร้านนะน่าจะน่าจะใน Shopee น่าจะยังมีอยู่นะครับผมแต่ในเมืองไทยน่าจะเกลื่อน <laughs> ดูทรงละโอเคครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรจริงแล้วไปมีมาแต่นี้สวัสดีครับทุกคน